ขอนอบน้อมแด่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ ขอคารวะครูบาอาจารย์ และนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย กุศโลบายการเผชิญกรรม โดยปกติแล้ว อำนาจกรรมเก่าจะส่งผลมากระทบต่อชีวิตเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อีกส่วนหนึ่งเป็นผลจากกรรมใหม่ ซึ่งมีพลังมากกว่า ด้วยเหตุที่กรรมใหม่มีกำลังมากกว่านี้เอง ความเพียรจึงให้ผลได้ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร หรือสุภาษิตที่เราทราบกันดีว่า ความเพียรนำมาซึ่งความสำเร็จ ดังนั้นคนอาจร่ำรวยได้ถ้าหากขยัน คนโง่ก็อาจฉลาดขึ้นได้หากหมั่นศึกษา คนเลวก็อาจจะสำเร็จอรหันต์ได้ หากบำเพ็ญเพียรอย่างเอาจริงเอาจัง จึงสรุปได้ว่า อำนาจที่มีผลต่อชีวิตมาก คือกรรมปัจจุบันนั่นเอง เราจึงสามารถหนีพ้นกรรมเก่า หรือบรรเทาให้เบาบางลง หรือเบี่ยงเบนวิบากกรรมต่างๆ ออกไปให้พ้นตัวได้ หากอำนาจกรรมใหม่ของเราดีพอ และมีปริมาณมากพอด้วยกุศโลบายดังนี้ การเผชิญเวรกรรมที่พัวพันชีวิตต่างๆนั้น มีกุศโลบายอันแยบคาย เพื่อให้ได้ประโยชน์จากวิบากกรรมแต่ละบ่วง ดังนี้ 1. การทรงสติแล้วใช้ปัญญา เมื่อถึงวาระรับกรรม หากเป็นผลกรรมดี อย่าลิงโลดตายใจ จะก่อให้เกิดความประมาท ควรทรงสติมั่นไว้ แล้วใช้ปัญญาบริหารผลกรรมดีนั้น เพื่อสรรสร้างกรรมดีอันใหม่ สืบเนื่องไปให้ยิ่งกว่าเดิม จึงจะชื่อว่าใช้กรรมดีอย่างกำไร หากเป็นผลกรรมเลวก็อย่าท้อแท้ตีโพยตีพาย ปัญหาทุกปัญหาย่อมมีทางออกที่เหมาะสมเสมอ หากเราสุขุมรอบคอบ ย่อมหาทางออกนั้นเจอ แต่หากโวยวายเสียก่อน นอกจากจะไม่ช่วยแก้ปัญหาใดๆแล้ว ยังสร้างปัญหาใหม่ทับถมขึ้นอีก เกิดอารมณ์ร้ายจิตใจเสื่อมทราม และเหนื่อยยากเปล่าๆ เมื่อจำต้องเผชิญกรรมเลวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จงยอมรับความจริงว่าเราสร้างเหตุที่ไม่ดีไว้ ผลจึงออกมาไม่ดีดังนี้ ดังนั้นพึงเปลี่ยนกรรมเลวให้เป็นกรรมดีเสีย เพื่อผลที่ดีในอนาคต โดยสรรสนองตอบด้วยดีทุกครั้งที่เราเผชิญวิบากนั้น ในขณะที่เหตุการณ์ที่ประสบคือผลกรรมเก่า ส่วนการสรรสนองตอบคือกรรมใหม่ ไม่ว่าผลกรรมเก่าจะเป็นอย่างไร เรามีสิทธิ์สรรสร้างกรรมใหม่ให้ดีได้ด้วยกำลังสติปัญญา ตัวอย่างเช่น หากเราเคยตบหน้าเพื่อนที่ไม่มีความผิดไว้ในอดีต มาปัจจุบันทำให้เราโดนตบหน้าทั้งที่ไม่มีความผิดบ้าง เมื่อเผชิญสถานการณ์นี้ เราอาจเลือกสนองตอบได้3ประการ คือกอไก่ ตบตอบ หากเราตบตอบก็เป็นการชำระหนี้เก่า แล้วสร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดีขึ้นมาเป็นบ่วงใหม่อีก ในอนาคตต้องเจอกันอีก และต้องตบกันอีก ขอไข่ เฉย หากเราเฉยไม่มีอารมณ์ หรือปฏิกิริยาใดๆ เกิดขึ้นก็เป็นการชำระหนี้เก่า แล้วก็ไม่ได้สร้างกรรมใหม่ใดๆ ต่อกัน จึงหมดสิ้นกันไป อาจจะไม่ต้องเจอกันอีก หรือหากเจอกันก็ไม่ต้องตบตีกันอีก คอควาย ให้อภัยแล้วแผ่เมตตาด้วยไมตรี หากเราทำเช่นนั้นตอบบนพื้นฐานของความเข้าใจอย่างแท้จริง ก็เป็นการชำระหนี้เก่าหมดสิ้น แล้วสร้างกรรมใหม่ที่ดีแทน ในกรณีนี้ เจอกันอีกย่อมเป็นมิตรกัน และอาทรต่อกัน นี่เป็นวิธีเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร และเปลี่ยนจากบ่วงกรรมเลวเป็นบ่วงกรรมดี นี่คือวิธีการใช้สติปัญญาในการเผชิญกรรม 2. การหลบในฌานสมาบัติ เมื่อเราเข้ารูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ และนิโรธสมาบัติ ร่างกายจะหยุดทำงานชั่วคราว ซึ่งเป็นการระงับกลไกการเสวยวิบากกรรมไปชั่วขณะ และธรรมดาผลกรรมทั้งหลายจะเข้ามาเป็นวาระ เมื่อหมดเวลาแล้วก็จำต้องผ่านไป หากเราอยู่ในฌานสมาบัติลึกๆดังกล่าว ในขณะที่วิบากกรรมเข้ามา เราก็ไม่ต้องเสวยผลกรรมนั้น ทั้งขณะเดียวกันก็ทรงฌานสมาบัติ ก็เป็นการสร้างกรรมใหม่ อันเป็นมหากุศลให้บังเกิดขึ้นอีกด้วย 3. การแทรกแซงกรรม กรรมแต่ละชนิดให้ผลไม่พร้อมเพรียงกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของความตั้งใจ และความบริสุทธิ์ใจของผู้ถูกกระทำ ดังนี้ กอไก่ ครุกรรม ซึ่งหมายถึงกรรมหนัก เช่น การเจริญฌานสมาบัติ การกระทำต่อพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ พ่อ แม่ และสังคม จะมีผลทันทีที่ได้กระทำ และให้ผลสืบเนื่องตลอดไปจนกว่าจะเข้านิพพาน ขอไข่ อาจินกรรม ซึ่งคือการกระทำที่ทำจนเป็นนิสัย จะได้ผลเร็วรองลงมา และสืบเนื่องนานเท่าที่กรรมนั้นยังคงเป็นนิสัยอยู่ คอควาย ลหุกรรม ซึ่งเป็นกรรมเบา เช่น การรังเกียจสัตว์อื่น จะมีผลช้า และมีวาระรับผลสั้น งองู กตตากรรม ซึ่งคือกรรมที่กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจ ได้แก่อุบัติเหตุทั้งหลายเป็นต้น จะให้ผลเมื่อกรรมประเภทอื่นๆอ่อนตัวลงแล้ว และเมื่อมีความประมาทเป็นปัจจัย เมื่อเราทราบว่ากรรมแต่ละประเภทให้ผลต่างกันดังนี้ เราก็สามารถจัดสรรชุดกรรมของเราให้สมควรได้ ตัวอย่างเช่น หากผลกรรมที่เรากำลังจะเผชิญในอนาคตอันใกล้นี้ คือผลกรรมเลวจากอาจินกรรมและลหุกรรมหลายชุด เราก็สามารถแทรกแซงกลไกกรรมได้ ด้วยการสร้างครุกรรมที่เป็นกุศลขึ้นมาทันที ครุกรรมซึ่งมีความเข้มข้นกว่า ย่อมให้ผลก่อนอาจินกรรม และลหุกรรมก็ต้องถอยออกไป หากกรรมที่เราต้องรับผลเป็นกรรมเลว ประเภทครุกรรมเหมือนกัน เราก็สามารถบรรเทาความเลวร้ายที่จะประสบได้ โดยการสร้างครุกรรมที่เป็นกุศลขึ้นมา เมื่อกรรมที่มีน้ำหนักเท่ากันมาในวาระเดียวกันดังนี้ จะไม่อาจทำให้วาระของอีกกรรมหนึ่งถอยร่นไป แต่จะรับกรรมพร้อมกันคือ ทั้งผลกรรมเลวและผลกรรมดี ซึ่งก็ยังดีกว่าที่จะรับแต่ผลกรรมเลวอย่างเดียว เพราะถ้าไม่มีกรรมดีมาแล้ว จะหาทางออกจากปัญหาไม่เจอ อันหนึ่ง การแทรกแซงกรรมนี้ กรรมทั้งหลายที่เราเคยทำไว้ก็ยังอยู่ เพียงแต่เราจัดลำดับใหม่ตามน้ำหนัก และอำนาจในการสนองผลของกรรมเท่านั้น 4. การคลายขันธ์ ในการฝึกสมาธิแบบผ่อนคลาย จนทำให้ร่างกายและจิตใจสงบระงับ จะมีการปรับองค์ประกอบภายในขันธ์ใหม่ สิ่งผิดปกติต่างๆในขันธ์ทั้งหลายจะถูกขับออกไปจากกายและใจด้วย เป็นหลักธรรมดาของทุกสิ่งในจักรวาลนี้ ที่ถ้าลดอุณหภูมิให้สงบเย็นลง องค์ประกอบภายในจะจัดเรียงตัวกันใหม่ ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ยิ่งเย็นลงเท่าใด องค์ประกอบภายในก็จะมีความเป็นระเบียบเท่านั้น ยิ่งองค์ประกอบภายในประสานกลมกลืนกัน ด้วยระเบียบอันดีเพียงใด ก็จะขจัดสิ่งแปลกปลอมออกไปได้เพียงเท่านั้น ยิ่งขจัดสิ่งแปลกปลอมออกไปได้มากเท่าใด ก็บริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งบริสุทธิ์มากเท่าใด ก็จะมีอานุภาพเพิ่มพูนมากขึ้นเพียงนั้น ดังเหล็ก เมื่อเป็นเหล็กธรรมดา โมเลกุลของมันจะไม่เป็นระเบียบ ยุ่งเหยิงสับสน และเป็นเหล็กที่ด้อยคุณภาพ แต่เมื่อลดอุณหภูมิให้เย็นลง โมเลกุลของเหล็กนั้นก็จะเรียงตัวกันใหม่ ให้เป็นระเบียบ ในขณะที่โมเลกุลจัดเรียงตัวกันใหม่นั้น โมเลกุลประเภทเดียวกัน ก็จะเกาะตัวเข้าหากัน โมเลกุลที่แปลกปลอมต่างพวกก็จะถูกเบียดออกจากกลุ่ม เมื่อโมเลกุลของเหล็กทั้งหมดเรียงตัวกันเป็นระเบียบ จนเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว ก็จะมีอำนาจดึงดูดเกิดขึ้น กลายเป็นแม่เหล็ก หรือที่เห็นกันชัดอยู่เป็นประจำก็คือ น้ำ หากเรานำไปต้มให้ร้อน ก็จะเดือดพลุ่งพล่าน หากลดอุณหภูมิให้เย็นลงมันก็จะสงบนิ่ง แต่ถ้าทำให้เยือกเย็นยิ่งยวดแล้ว ก็จะแข็งแกร่งกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมา ในทำนองเดียวกันคนก็เช่นกัน หากจิตใจเร่าร้อนมากก็ฟุ้งซ่าน ตะเกียกตะกาย ทุรนทุราย หากสงบเย็นลงก็นิ่มนวลมั่นคง แต่หากเยือกเย็นจนเป็นปกติแท้แล้วก็นิ่งสนิท มีความเบิกบาน คงทนถาวร และมีอำนาจสูง ดังนั้นกรรมเลว อันเป็นสิ่งผิดปกติในร่างกายและจิตใจ จึงอาจมลายไปได้ด้วยการคลายขันธ์ เพราะกรรมทั้งหลายย่อมสะสมอยู่ในขันธ์นั่นเอง เมื่อเราเป็นผู้กระทำ ความรู้สึกว่าเป็นผู้กระทำก็อยู่ในขันธ์ เมื่อเราคลายขันธ์ปรับองค์ประกอบใหม่ให้ปกติ เอาความเป็นผู้กระทำออกเสีย หรือในกรณีที่ถูกกระทำ ก็เอาความเป็นผู้ถูกกระทำออกเสีย ก็จะไม่มีวาระแห่งการทวงหนี้กรรมใดๆอีก เพราะไม่มีความเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ใดๆ สำหรับกรรมนั้นๆแล้ว วิธีการคลายขันธ์นี้ บุคคลจะไม่สามารถคลายขันธ์จนหมดกรรมทุกประการได้ เพราะการประกอบกันของขันธ์แต่ละชนิด ก็เป็นกรรมและผลของกรรมเช่นกัน กระนั้นบุคคลสามารถรักษาปกติสุขแห่งร่างกายและจิตใจ ทั้งบำบัดสิ่งผิดปกติอันเลวร้ายออกจากขันธ์ได้ ด้วยการคลายขันธ์นี้ การคลายขันธ์ขณะนั่งสมาธินั้นอาจเรียกได้ว่า เป็นการคลายมลทินออก ซึ่งอาจมีอาการต่างๆทางร่างกายปรากฏขึ้น และเมื่อคลายขันธ์แล้วก็จะเกิดความปีติสุขตามมา เช่น กอไก่ คลายขันธ์ที่ระบบประสาททั้งห้า มีอาการขนลุกชูชัน น้ำตาไหลเป็นต้น ปีติสุขที่เกิดขึ้นเรียกว่า ขุททกาปีติ ขอไข่ คลายขันธ์ในเส้นประสาทภายใน รู้สึกแปลบๆ ปีติที่เกิดขึ้นเรียกว่า ขณิกาปีติ คอควาย คลายขันธ์ตามเซลล์ รู้สึกสู้ซ่า ซ่านไปทั้งตัว ปีติที่เกิดขึ้นเรียกว่า โอกันติกาปีติ งองู คลายขันธ์ในโครงสร้าง ลอยขึ้นมาจากพื้น ปีติที่เกิดขึ้นเรียกว่า อุเพงคาปีติ จอจาน คลายขันธ์ตามอวัยวะต่างๆ รู้สึกเย็นเอิบอาบไปทั่วสารพังกาย ปีติที่เกิดขึ้นเรียกว่า พรณาปีติ เมื่อคลายขันธ์จนเกิดปีติขึ้น กรรมก็เป็นอันคลายไปเป็นชุดๆ กรรมก็จะเบาบางลง ขันธ์ก็จะสะอาดขึ้นโดยลำดับ 5. การอโหสิกรรม การให้อโหสิกรรมเป็นการตัดบ่วงกรรม กรรมที่ได้รับการให้อโหสิกรรมแล้ว เป็นโมฆะกรรม ย่อมไม่ให้ผลใดๆอีก ดังนั้นกรรมใดที่มีเจ้ากรรมนายเวรผูกบ่วงพยาบาทอยู่ และเจ้ากรรมนายเวรนั้นก็ได้มาปรากฏต่อหน้าแล้ว ก็พึงประกาศอโหสิกรรมแก่กัน โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า กรรมชั่วอันใดที่ท่านได้กระทำแล้วต่อข้าพเจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี อันทำให้ท่านต้องตกระกรรมลำบากอยู่ หรือจะตกระกรรมลำบากในการต่อไป ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่บาปเวรนั้นของท่าน ขอท่านอย่าได้เสวยผลกรรมอันทุกข์ทรมานนั้นเลย และหากมีกรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วต่อท่าน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านจงงดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจักสำรวมระวังในการต่อไป จากนั้นก็แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปยังเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งใกล้และไกล ก็จะตัดกรรมอันไม่สมควรเสียได้ แล้วหมั่นเจริญกรรมใหม่อันสมควรต่อไป 6. การก้าวล่วงกรรม ในกรณีเรากระทำผิดไว้และสำนึกแล้ว แต่ไม่ทราบว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราอยู่ไหน หรือเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ให้อภัย หากเราสำนึกผิดอย่างเดียว จะรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของตนเอง แล้วจมอยู่กับความไม่พอใจในการกระทำของตนเอง ในกรณีดังนี้ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ก้าวล่วงออกจากกรรมเสีย โดยการกำหนดอธิษฐานจิตตั้งใจให้มั่นว่า กรรมนั้นๆเป็นสิ่งไม่สมควร ต่อไปนี้ตลอดนิรันดร เราจะไม่กระทำกรรมนั้นอีกเป็นอันขาด เมื่อเราตั้งใจแน่วแน่ดังนี้แล้ว ใจของเราจะก้าวออกจากกรรมนั้นได้ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป กรรมดังนั้นจะไม่เกิดขึ้นในใจของเราอีกเป็นอันขาด นี่เป็นเทคนิคการก้าวล่วงออกจากกรรม 7. การชำระจิตให้บริสุทธิ์ การชำระจิตให้บริสุทธิ์เป็นการยกระดับจิตใจ ให้หลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวง แม้อำนาจกรรมเมื่อทำลายอัตตาแห่งอวิชชาได้แล้ว ก็ไม่มีผู้กระทำ เมื่อไม่มีผู้กระทำก็ไม่ถูกกระทำ และไม่ต้องรับผลของการกระทำใดๆ บางท่านอาจสงสัยว่า ครั้งพระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ ทำไมยังต้องรับผลกรรมเก่าอยู่ด้วยเล่า การที่ท่านรับผลกรรมเก่านั้น เพราะท่านยังดำรงขันอยู่ การบันทึกกรรมก็บันทึกไว้ที่ขันธ์ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อละความผูกพันในขันธ์ได้ จึงไม่ต้องระคนกรรมใดๆอีกแม้แต่น้อย ทรงอยู่ในความหมดจดผ่องแผ้วนิรันดร ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เราสิ้นบุญและบาปแล้ว เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ไม่มีความโศก ไม่มีความคับแค้น ปราศจากอาสวะ จากปรินิพพาน และเมื่อท่านละขันธ์ห้าเข้าสู่ปรินิพพานแล้ว จึงดำรงอยู่ในวิมุตติสุข อันไม่เสื่อมสลาย ที่กรรมใดๆก็ไม่อาจระแคะระคายได้ แม้เราจะมีกุศโลบาย การเผชิญกรรมอันแยบคาย นานาประการ กระนั้นบุคคลพึงตระหนักไว้ว่า กรรมทั้งหลายเป็นอจินไตย คือไม่มีที่สิ้นสุด ตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียว พัฒนาตนมาโดยลำดับ จนเป็นสัตว์ชั้นสูงอย่างนี้ ทำกรรมมาแล้วนับไม่ถ้วน มีบ่วงกรรมอันประมาณไม่ได้ ถักสานเป็นชะตาชีวิต และสัมพันธ์อันซับซ้อนอยู่ ดังนั้นอย่าคิดว่า เราจะล้างกรรมให้หมดจะได้สะอาด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะอนันตกรรมย่อมไม่อาจถูกทำลายได้หมด แต่เราอาจบรรเทาเบาบาง เบี่ยงเบน หรือระงับเป็นบ่วงกรรมไปได้ และสามารถยกระดับจิตใจเข้าสู่ความบริสุทธิ์ จนหลุดพ้นอำนาจกรรมทั้งปวงได้ การเผชิญกรรมด้วยกุศโลบายที่ดีต่างๆเหล่านี้ ก็คือกรรมใหม่ประการหนึ่ง ซึ่งเป็นการพยายามใช้ปัญญา และศิลปะอันแยบยลจัดวิถีชีวิตของบุคคลให้ดีขึ้น ซึ่งคือวิธีการบริหารดวงชะตาชีวิตนั่นเอง เมื่อปัญญาชนบริหารดวงชะตาชีวิตของตนด้วยความชาญฉลาด ย่อมดำรงตนได้อย่างเป็นประโยชน์ได้โดยสมควร